สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด สิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยสำหรับปรุงอาหารสุกใหม่แจกจ่ายแก่ประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งในวันนี้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ศักดิ์ชัยลิ้มทองกุล ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดครัวพระราชทาน โดยมีประชาชนคนไทยและแรงงานข้ามชาติที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า รับมอบอาหารพระราชทาน พร้อมกับชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งสภากาชาดไทยได้ปฏิบัติตามหลักการกาชาดสากล ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่เลือกเชื้อชาติวรรณะ ศาสนาและลัทธิ ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ยังคำนึงถึงการเป็นต้นแบบที่ดี ด้านการจัดการครัวที่เน้นความสะอาดมีการจัดการสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐาน มีเมนูอาหารสดสะอาด บุคลากรที่เตรียมเครื่องปรุง แต่งกายตามมาตรฐาน คือสวมหมวกคลุมผม ใส่ผ้ากันเปื้อน สวมหน้ากากอนามัย และสวมถุงมือ รวมถึงการแจกจ่ายได้จัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม จากนั้นได้เดินทางไปแจกจ่ายอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชนในชุมชนบางหญ้าแพรกอำเภอเมืองสมุทรสาคร รวมทั้งประชาชนในอำเภอกระทุ่มแบนและอำเภอบ้านแพ้ว สร้างความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โดยโรงครัวพระราชทานในครั้งนี้จะจัดระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแจกจ่ายอาหารพระราชทานไปยังประชาชนในจังหวัดสมุทรสาคร วันละ หนึ่งพันสองร้อย ชุด และช่วงเกิดวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา สภากาชาดไทยให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่า เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ชุด มอบหน้ากากอนามัยแบบผ้า สิบ ล้านชิ้น และจัดตั้งครัวเคลื่อนที่ตามสถานีกาชาดต่างๆ สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน หกสิบสาม บาทสู้โควิด สิบเก้า ปี หกสาม โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือร่วมบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ เลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ โดยติดตามข้อมูลได้ที่ Facebook Page The Thai Red Cross Society หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกสี่